สงสารลูกมาเกิดเหมือนกันนะที่ต้องมาอยู่กับแม่แบบนี้แบบ ลูกจะเป็นอะไรลูกแม่อ่ะอย่างสีเหลือง yellow อย่างเงี้ยเหรอก็ไม่ได้ไง เราก็สงสารลูกให้เดี๋ยวรอแม่โตก่อนนะต้องมีแม่เมื่อพร้อม รอแม่โตก่อน
ให้แม่ร้องก่อน
รอมีแม่เมื่อพร้อมอะไรเงี้ย
สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่
ก็คง30อะไรเงี้ยฮะแบบเลข3หน่อยละกันมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแบบ ให้มันดูแบบชีวิตประสบความสำเร็จนิดนึงไม่ให้ว่าเป็นแม่แล้วก็ไม่พร้อมมีลูกก็สงสารที่มันจะเกิดมาเนาะ ไม่คุยแต่คือแม่พูดให้ฟังหลายรอบแล้วแหละว่าก็จริงๆอ่ะ27 28เนี่ยมันก็ถึงช่วงวัยที่โอ้โหอึ้มเลย มันเป็นแบบเหมือนช่วงวัยที่ควรจะมีลูกเพราะว่าด้วยร่างกายสภาพร่างกายมันพร้อมแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ด้วยเราทำงาน ก็อยากทำงานก่อนเลยอะค่ะ
รู้สึกไงแม่พูดแบบนี้อยากอุ้มหลาน
ก็ตลกดีแม่ก็โอ้โห เขามาขอหรือยังแม่
อันนี้คือบอกเขามาขอ
จะรีบข้าม ไม่ได้บังคับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ในไหม
ไม่ต้องรีบ
เออ
แต่นิ้วว่างอยู่
ก็ใส่ทุกวงทุกนิ้วแล้วยกเว้นนิ้วนางอ่ะ
อันนี้บอกใครปะคะ
พูดลอย
พูดในเนาะ
เสียงเสียงเหินมาก
แล้วพอแม่เราพูดอย่างนี้พี่อเล็กเขาว่ายังไงบ้าง
ๆพี่เล็กไม่ได้พูดไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะแบบมันเป็นตลกอ่ะแม่หนูก็ตลกแม่ก็พูดไปงั้นแหละแบบให้พี่ๆนักข่าวจอยกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดจริงหรือเปล่า
แต่จริงๆเขาว่าเขาคงอยากได้จริงๆ
ใจจริงเขาก็อยากได้อยู่นะ
กดดันไหมเนี่ย ไม่ คือเขาก็อยากได้แหละค่ะเขาก็อยากมีแหละ กลัวในอนาคตถ้าแบบอายุมากเกินไปแล้วมันจะมียาก พอด้วยยุคสมัยนี้หลายๆคนก็มียากขึ้นแล้วเนาะ ก็แต่ถ้าจะให้ฝากไข่ก็แพงไปนิดนึงฮะ
โอ้ย
แพง
แม่เขาเปรยมาแบบนี้นี่แสดงว่าเขาคงมั่นใจในตัวพี่อเล็กแล้วด้วยหรือเปล่า
ฝาก ไม่รู้
เสียง
ไม่รู้เรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะทุกคนเพราะว่าเรื่องหัวใจ วินาทีเดียวก็เปลี่ยนกันได้ค่ะ อย่าไปคาดหวังทุกคนว่าแบบจะต้องแต่งกับคนนู้นคนนี้มันทุกอย่างมันเปลี่ยนกันได้ค่ะ
แต่แม่พูดบ่อยอยู่นะเรื่องอุ้มเรื่องอยากมีอุ้มอยากอุ้มหลานเนี่ย
ใช่ใช่ ก็พูดไปงั้นแหละแม่พูดไปงั้นแหละเขาไม่ได้อยากมีจริงหรอกถ้ามีตอนนี้ก็ไม่ได้ป้าข้ามขั้นไปเลยนะอันนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้
สมัยนี้ไม่เป็นไรแล้ว
ใช่แต่ถ้าพูดถึงสมัยนี้นะฮะ จะท้องก่อนแต่งจะอะไรก็ตามขอให้สองคนรักกันก็โอเคถือไม้เท้ายอดทองกระบองเท่านี้ก็ได้
เท่าไหร่คะ
กระบองยอดเพชร เออก็ได้
แต่เหมือนความรักครั้งเนี้ยโบย้ำตลอดว่าอย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดหวังคือแสดงว่าเราก็
ปล่อยฟรี
ประสบการณ์มาอะไรอย่างนี้
จริงๆเราเห็นตัวอย่างกันหลายๆคู่แล้วนะคะว่าไม่ว่าจะกี่ปีหรือว่าจะอะไรยังไงก็ตามมันไม่ความรักยังไงก็ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นค่ะต่อให้พ่อแม่เราแต่งงานกันไปแล้วสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องมีสเปซเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะ ต่างพ่อต่างแม่เนาะขนาดพ่อแม่เรายังตีกับพ่อแม่เลยอะ เราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะตีกับลูกคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือแสดงว่าไม่ยังไม่เห็นภาพงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เห็น ฉันวาดฝันไว้เลยว่างานแต่งฉันแบบนี้นี่นี่
เจ้าบ่าวคือ
มีการเคยคุยไหมคะ
เจ้าบ่าวเป็นอย่างนี้นี่นี่
การเคยคุยกัน
ก็มีคุยค่ะเราเป็นพวกสร้างฝันกันอยู่แล้ว
อืม
ฟุ้งเต็มหัวเลยบางทีก็ต้องปัดออกกันบ้างเพราะแบบไปเรื่อย
งานแต่งโบ๊ะเป็นไงคะ
อ่า
งานแต่งโบอะค่ะ
ดอกไม้เยอะ
แพง
เอออันที่วัดฝันมันเป็นยังไงงานแต่งเรา
จริงๆก็ชอบดอกไม้ละค่ะดอกไม้เยอะๆแต่ว่าดูจากหลายๆงานแต่งของพี่ๆเราแล้วก็คือเสียงบไปกับดอกไม้เยอะมากหรือว่าถ้ามีร้านดอกไม้ร้านไหนอยากจะสนับสนุนไว้เลย
ๆยัง
อยากสนับสนุนคิดไว้ก่อนได้เลยค่ะเพราะว่าเวลาเราอยู่กับดอกไม้เราสวยมากเราจะเหมาะกับดอกไม้จริงๆ
ต้องเป็นธีมแบบไหนอ่ะ
เออจริงๆก็ minimal colorful อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแบบสบายๆอะไรเงี้ยแบบดูแบบเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยฮะ
อืม อย่างโบต้องกี่ชุดคะ
ถ้า
ที่คิดไว้ที่
ชุดน้ำชาชุดแต่งไทยชุดมั่นชุดเดินเข้าชุดยืนบนเวท
แถลีงข่าว
แถลงข่าว after party ชุดรับแขกชุดนอน
รับแขก
รวมๆแล้วก็น่าจะ
10 นิ้วเมื่อกี้
เออ <laughs> พูดไปเรื่อยไม่รู้เหมือนกันค่ะพอถึง moment นั้นน่ะเราก็อาจจะประหยัดงบแล้วแหละเพราะว่า เอองานแต่งมันก็เป็นเงินที่ค่อนข้างจะเสียงบไปเยอะเหมือนกัน
แต่ที่เออ
เท่าที่พูดมาเหมือนทำการบ้านมา
อืมพอสมควรเลยนะ
เยอะเหมือนกันนะ รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
พอนะเนี่ย เร็ววันนี้หรือเปล่าหรือไง
โอ้ยโดนจับโปะได้เหรอเนี่ย
อืม
เออ
มันก็ต้องคิดไว้ล่วงหน้าแหละเพราะว่ามันเป็นเงินเป็นทองอะเนาะอืม
หรือว่าเวลาไปงานแต่งเราคิดในหัวเลยว่าอะถ้าเป็นงานเราจุดนี้เราจะอย่างนี้ใส่ชุดนี้หรืออะไรเงี้ย
ก็คิดค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแต่งกับใครหรือว่าอะไรยังไงถ้าแต่งกับพระมหาเศรษฐี
เอามหาเศรษฐี
พระมหาเศรษฐี
มหาพอ
มาหา
แต่งกับมหาเศรษฐีเราก็คงได้เป็นร้อยชุดเลยละมั้งแต่ถ้าแต่งกับแบบเพื่อนๆกันอะไรแล้วก็เออช่วยกันประหยัดหนูก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เออเสียดาย
ได้
อันนี้ถาม
ตังค์
ได้เกริ่นกับเขาไหมคะ
จริงๆว่า
ค่ะกับพี่เล็กเหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะแบบก็มีคุยกันบ้างแหละว่าเอออยากให้ชุดเป็นแบบนี้แบบนี้แต่สุดท้ายแล้วจะได้แต่งงานหรือว่าแด้ไม่ได้แต่งก็
เธอคุยเรื่องชุดกับเขาแล้วเนี่ยนะ
มีคุยแต่หนูว่าจะพูดตลอดว่าเออสุดท้ายแล้วถ้าเราคุยเรื่องนี้ไปอ่ะจะใช้เป็นinspiration
เออ
กับคนในอนาคตของพี่ก็ได้หนูไม่ว่าเพราะว่าเนาะมันเป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อ
เออแล้วคุยแล้วเล็กว่าไงอ่ะ
อืม
เออฝ่ายชายว่าไงบ้าง
เขาก็อ๋อโอเค
แค่นั้นเลย
ก็ใช่แค่นั้นเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละ เพราะเราก็ไม่รู้อะว่าสุดท้ายจะได้เลิกกันไหมหรือว่าสุดท้ายจะได้แต่งอะไรเงี้ย
เอาจริงตอนนั้นมัน
แล้วเขาดูมีวี่แววเหมือนอยากแต่งไหมคุณอเล็กเนี่ย
เขาอยากแต่งอยู่แล้วค่ะ
เอ้า
เพราะหนูสวยอ๋อไม่ใช่
เออ
มันเป็น moment
เขาว่าอยากแต่งเพราะว่าด้วยวัยเขาแหละ 33 ละ
เป็น moment แบบไหนทำไมอยู่ถึงได้คุยกันเรื่องแต่งงาน
คุยไปเรื่อยพี่แบบบางทีเห็นคนนี้แต่งงานบางทีเราเปิดเลื่อนไปเจอชุดแต่งงานหรือว่าแบบ ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเราเปิดไปเจอชุดแต่งงานเลยเราก็อยากจะแบบ ยื่นให้เขาดูว่าแบบเอ้ยเป็นอย่างนี้ดีไหมเป็นอย่างนั้นดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่าเอ้ยชุดนี้ถ้าพี่ใส่จะรอไหมหรือว่าพี่ชอบแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วงานแต่งเป็นงานของคนสองคนถ้า จูนแล้วเข้าใจกันน่ะมันก็จะดีกว่าเพราะสุดท้ายถ้าเราชอบอยากแต่งทะเลเขาอยากแต่งใน indoor อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ย มันก็จะนิดนึง
อย่างที่บอกว่าอเล็กอยากแต่งงานอยู่แล้วแต่มันติดที่เราเหรอหรือว่ารอแค่ว่าเขามาขอเราก็พร้อม
ดู
จริงๆก็ทั้งสองอย่างค่ะเราเองก็พร้อมเขาก็พร้อมแต่ว่าเราก็ต้องทำงานแล้วก็ด้วยวัยอะไร
อืม รอ
จังหวะ
ด้วยค่ะ27สำหรับหนูอะเมื่อก่อนอะตั้งแผนไว้27อะคือแต่งงานมีลูกแหละ
อ่า
แต่ว่า
พอมัน
ด้วยการทำงานและรู้สึกว่าตัวเองอะยังไม่ได้โตพอที่จะเป็นแม่คนขนาดนั้นถ้าหนูมีลูกก็น่าจะโอ้โห สงสารลูกมาเกิดเหมือนกันนะที่ต้องมาอยู่กับแม่แบบนี้แบบ ลูกจะเป็นอะไรนู่นแม่อะอย่างสีเหลือง yellow อย่างเงี้ยเหรอก็ไม่ได้ไง เราก็สงสารลูกให้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวรอแม่โตก่อนนะต้องมีแม่มาพร้อม
เราไม่
รอแม่โตก่อน
เออให้แม่ร้องก่อนรอแม่ร้อง
รอมีแม่มาพร้อมอะไรเงี้ย
สักเท่าไหร่สักเท่าไหร่ที่ฉันจะโตเนี่ย
ที่วางแผนเอาไว้เออกี่ปี
อ่ะเลื่อนไปอีกเท่าไหร่ดีจากเมื่อก่อนวางไว้27
ก็คง30อะไรเงี้ยฮะแบบเลขสามหน่อยละกันมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแบบ เออให้มันดูแบบชีวิตประสบความสำเร็จนิดนึงไม่ให้ว่าเป็นแม่แล้วก็ไม่พร้อมมีลูกก็สงสารที่มันจะเกิดมาเนาะ
แล้วเตรียมมีทำอะไรกับพี่อะไรอย่างเมื่อกี้บอกว่าอยากมีธุรกิจก่อน
อืม หนูอยาก
หรือวางแผนจะทำอะไรกัน
ตัวหนูเองอะคิดจะทำธุรกิจที่การละค่ะว่าแบบอยากจะทำอันนี้นี่นี่อยากจะทำให้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่อยากพูดมากกลัวทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ว้ายกากอย่างเงี้ยไม่เอา
แล้วมีแผนจะทำอะไรกับพี่อเล็ก
อืม แม่ถามคำถามแปลกแล้ว
ไม่ใช่ธุรกิจทำงานวางแผนร่วมกันเราคิดเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> คิดหนูคิดหนูคิด แต่กับพี่อเล็กยังไม่มีขนาดนั้นนะคะมีแค่คิดว่าอยากจะทำรายการ YouTube ที่เป็นแบบ
คู่กัน
คู่กันให้มันจริงจังแต่ว่าเออมันไม่ว่างตรงกันเลยก็คือให้เป็นเรื่องของอนาคตฮะ ถ้าได้ทำก็เดี๋ยวจะได้เห็นแหละอืม
แต่นะตอนนี้เจ้าบ่าวก็คือ
ณตอนนี้เจ้าบ่าวลอยลมอยู่ค่ะยังไม่รู้เป็นใครน่าจะลอยลอยอยู่สักที่หนึ่งเลยค่ะยังไม่มาจุติเกิดมาเป็น สามีเราหรือเปล่าอืมเราก็ยังไม่รู้
เดี๋ยวเขางอนหรือเปล่าเธอ
เดี๋ยวค่อยง้ออีกทีนึงนะเธอเราต้องตอบอย่างนี้จริงๆมันเป็นกลางอ่ะ เออ
แล้วความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ตอนนี้ดีค่ะสนุกดีอืม
เจอกันเยอะ ไหมคะว่าต่างคนก็อย่างที่บอกเป็นตารางงานแน่น
เจอกันน้อยค่ะน้อยน้อยขึ้นทุกวันเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานแหละเพราะว่าต่างคนต่างอยากจะมี ชีวิตที่มันค่อนข้างประสบความสำเร็จทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยเรื่องการงาน
แล้วเติมความหวานกันยังไงบ้างอืม
ก็ฉีดไซรัปเข้าเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงเอ่ยเขาบอกว่าเวลาไม่เจอ
แต่พอเจอ
โทรหาโทร
กันเออเวลา
ก็จะมี
วิดีโอ
ไม่เจอกัน
โทรบ้าง
คอล
มีโทรบ้างมีนัดเจอบ้างแบบเสร็จงานหรือเสร็จละคร
เออ
แวบแวบ
อะไรเงี้ย ได้อะไรจากการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะ
ดีแล้วแหละ ดีแล้วโบ
ชอบชอบจอยเป็นจอย
อ่ะจริงๆจริงๆงองแงกันไหมพอเวลาไม่ค่อยได้เจอกัน
งอแงงอแงก็จะมีทั้งคู่ค่ะแบบเมื่อไหร่จะว่างตรงกันสักทีเมื่อไหร่จะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใครงอแงกว่ากัน เขาแวะไปหาเราที่กองไหม
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ
เป็นเราไปเอง
ไม่ไป
อ๋อ
มันคือเหมือนกองละครอ่ะมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของใครของมันอะไรเงี้ยเพราะเวลาการทำงานอ่ะสุดท้ายแล้วเวลาแบบอยู่กับนางเอกหรืออยู่กับพระเอกเงี้ยเราก็ต้องแบบให้เขาเต็มที่เหมือนกันใช่เป็นตัวละครเราก็เกรงใจนะอะไรเงี้ยแต่พอแบบคัดปุ๊บอะไรปุ๊บคือแยกย้ายก็ค่อยเป็นแบบเป็นเบบีของเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอืม
เวลางองแงเสียงไงคะ
ว่าเออ ไม่ทำให้ดูหรอกเนี่ย
เออดีแล้วเธอยังไม่ต้องมีลูกหรอก
ใช่มี
ไม่รอด
คิดดูละกัน
อย่าเพิ่งมี
สงสารหน้าแบบ
ลูกให้พี่แน่งานนี้กูว่า
รู้เลยเอ๊ะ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 
อ่ะ
เอา
จะ
พอละ
ค่ะ
เปลี่ยนเรื่องนะ
อ่า
พี่ขอทำเรื่องนี้หน่อยเรื่องแบบว่าคนติงเหมือนกันว่าดูอวบขึ้นอ้วนขึ้นปล่อยตัวอ่ะ
อืม ไม่ได้ปล่อยตัวนะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนแบบหน้าขย่ำอ่ะเออมันก็จะดูแบบน่ารักเป็นอีกแบบนึงคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ body เขาเรียกว่าเออไม่รู้อะร่างกายของเราแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันค่ะ เราเป็นคนโครงใหญ่ เราเป็นคนแบบสัดส่วนแบบเชฟบะเธอมันจะลดมันก็ยากนิดนึงอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนแบบมาถึงเอวคอด อกแคบสะโพกหนีบอะไรเงี้ยใช่เราเป็นแบบหุ่นฝรั่งอะ
เราไม่ได้เป็นสลิป
อืม
เออ
แล้วพอโดนทักเยอะๆเรา
ได้เห็นได้เห็นคอมเมนต์พวกนี้มั้ย
เห็นโดนทักเยอะก็เออก็ช่างมันมันถ้าทำได้ก็ผอมแล้วแหละก็คงเห็นว่าผอมแหละแต่ว่า
แต่มันไม่บั่นทอนเราใช่ไหมโบ
มันก็รู้สึกเสียใจนะที่แบบทุกคนมีมาตรฐานความสวยไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบนี้เราก็สวยนะเราไม่ได้ไปทับลายใครอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้เป็นแบบอย่างของคนที่ใส่เสื้อผ้าแนวนี้ที่แบบอะเราไม่ได้เป็นคนเอวคอดถ้าจะใส่เอวลอยมากมันก็จะแบบเขินๆนิดนึงแต่ว่าเราเป็นคนแบบอวบมีหน้าอกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคนสะโพกใหญ่ต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะหรือว่าจริงๆทุกวันนี้ทุกคนมีปัญหาว่าสะโพกใหญ่เอวเล็กกางเกงร้านไหนเราก็จะโอเคเราแนะนำได้อะไรเงี้ยมัน เราทำให้คนชอบเราไม่ได้หรอก
อืมที่อ่านมาเป็นคำว่าไงบ้างเขาติงเรามา
ก็จะมีแบบบอกว่าเออน้องโบอยากให้เน้นออกกำลังกายเออแบตหมดแล้วเพราะแบตหมด
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ
อะไรนะพ่อ
อ่ะ
ส่วนมากเป็นเขาคอมเมนต์ยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าอยากให้โบออกกำลังกายลดช่วงเอวลดช่วงต้นแขนอะไรเงี้ย ก็คือ เราก็ทำนะไม่ใช่เราไม่ทำเราออกกำลังกายนะแต่ว่าเหมือนโครงสร้างเรามันเป็นแบบนี้แหละอืม
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็
แล้วมันเคยเจอคอมเมนต์ไหนที่
อืมอ๋อ
อืม
<laughs> มันเคยเจอคอมเมนต์ไหนที่แบบฟิลขาดจนถึงเราต้องไปตอบกลับแบบแรงๆมีไหม
หนูเคยทำปะเคยตอบปะยังเนาะ อนาคตไม่แน่
เคยตอบเรื่องอื่น
ทักมาสิเดี๋ยวตีเลยไม่ <laughs> มันก็แบบมันเป็นเรื่องปกติแหละที่คนอยากจะทักอยากจะทายอยากจะรู้จักเราอะไรเงี้ยอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยเออแต่มันก็มีหลายเรื่องให้คุยเนาะเพราะว่าในปัจจุบันมันแบบ ตาสีตาสาเขาก็ไม่รู้อ่ะ คือ แบบปกติแล้วคือคนเราเจอหน้ากันก็ทักว่าอ้วนขึ้นปะ
อืม
ผอมลงปะ อ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงปะ หรือว่ายังไง แบบฮะ
เออเออชอบชอบอันนี้
ฉันก็ทำงานของฉันเขาก็ยัง happy อยู่เราก็พยายามผอมให้แหละแต่ว่าผอมในแบบที่สุขภาพดีไม่ได้เหี่ยวไม่ได้โทรมอะไรเงี้ยเรามันผิวอิ่มอ่ะ
แล้วในแง่ของการทำงานอะจริงๆพอมันต้องออกกล้องมีผู้ใหญ่ก็มาแบบนิด
เออ
ผู้จัด
นึงไหมว่าเออต้อง
มีอยู่แล้ว
อ่า
มีอยู่แล้วเขาก็อยากให้เราผอมอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพี่แอนทอง พี่แอนทองถึงกับชวนไปออกกำลังกายแต่พอพี่แอนอะเห็นหุ่นเราจริงๆอะไรเงี้ยคือเราอะเป็นคนแบบ มันเป็นโครงสร้างของเราจริงๆมันไม่ใช่ว่าอ้วนหรือว่าอะไรอ่ะเออมันเป็นแบบ มันเป็นเราอ่ะพี่แอนก็โอเคพี่เข้าใจแหละว่ามันคือหุ่นอะไรยังไงอย่างเงี้ยโอเคเราควรจะออกท่อนล่างให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเช่นแบบ squat หรือว่าอะไรให้มันกระชับอะไรเงี้ยหรือว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ cardio แต่พอ cardio เยอะมันเหี่ยวมันจะไม่ได้เป็นผิวฉ่ำผิวตึงอะไรเงี้ยมันจะดูโทรมอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบต้อง balance กันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พี่อเล็กชอบแบบนี้ใช่ไหม
เราไม่ชอบสิ
เพราะแฟนเราทำอาหารอร่อยไงเราก็เลย enjoy
แต่เขาไม่ค่อยได้ทำให้เรากินนะ
อ้าว จบเลย
แต่อ้วนก็อ้วนก็อ้วนนะคะเออ ถ้ามีวิธีผอมก็ส่งมาแค่นั้นแหละหรือมีอาหารคลีนก็ส่งมาเพราะถ้าให้เราทำเองทุกวันมันก็ไม่ไหวอะส่งมาเลยอยากให้ผอมทำเลยส่งมาเลยอืม จะวิ่งให้ดูแต่แค่นี้พอละเหนื่อย
จริงๆแอบถามหนึ่งจริงๆน้ำหนักมันขึ้นมาเยอะมันก็ไม่ได้ดูขนาดนั้นนี่
น้ำหนักอะไม่ได้ขึ้นเลยพี่แต่ว่าด้วยความที่เราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะมันอวบด้วยผิวพรรณของมันเองอะ เขาเรียกว่าผิวพรรณเปล่งปลั่งอะมันไม่ได้แบบว่าลีนเหมือนกับเด็กๆแล้วอาจจะมีเป็นแบบว่าเซลลูไลท์บ้างนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้แบบ
เปล่งปลั่ง
วิ่งหรือว่า cardio เหมือนกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราไม่มีเวลาจริงๆเราก็จะได้กินแค่น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกวันนี้แทบจะดมข้าวอยู่แล้วค่ะก็หายใจเขาก็อ้วน
อืม
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ้วนแล้วยัง
อ้วนแล้วยังไง
อ้วนได้ไงวะ
นี่อย่างนี้คืออ้วน
มีแฟนแล้วกัน
อื
เฮ้ย
ม
อยากพูดคำนี้บ้าง
หนูรอรอเล่นรอเล่นรอเล่น